เส้นทางใหม่ ครีมมี่พลอยปภัสทิ้งบทนางเอกสวมปีกนางฟ้าเป็นแอร์โฮสเตส ครีมมี่พลอยปภัสนางเอกสาวจากบทพรชีวาในละครชุดดวงใจเทวพรหม พรชีวันวันนี้เป็นแอร์โฮสเตสแล้วทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์มากๆหลังจากที่นางเอกสาวครีมมี่พลอยปภัสโด่งดังจากบทพรชีวาในละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันล่าสุดเธอ ได้อัปเดตเรื่องราวชีวิตของตนเองกับบทบาทใหม่อาชีพใหม่กับการเป็นแอร์โฮสเตสแห่งสายการบินเอมิเรตโดยใน TikTok ครีมิเครซีได้เขียนข้อความไว้ว่า เมื่อก่อนทำงานเพื่อไปเที่ยว ตอนนี้การได้เที่ยวมาเป็นงานแล้วครีมีเซอร์ FYP Emirates Cabin Crew สมัครแอร์โฮสเตสสมัครแอร์และเธอยังได้เล่าถึงที่มาของการเป็นแอร์โฮสเตส พร้อมกับตอบคำถามว่า เป็นนักแสดงอยู่แล้วมาเป็นแอร์โฮสเตสทำไม โดยเธอบอกว่าเธอชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจส่งใบสมัครเป็นแอร์โฮสเตสทำ CV พร้อมกับฝึกฝน skill ด้านภาษาการเตรียมพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อที่จะทำงานอาชีพแอร์โฮสเตส สุดท้ายเธอก็ได้ทำอาชีพในฝันที่มีมาตั้งแต่เด็กๆ เธอพยายามในทุกๆขั้นตอนไม่ดีพอไม่ใช่ผิดพลาด แต่เธอจะทำให้ดีกว่าเดิม หลายคนต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเธอกันอย่างล้นหลามพร้อมกับชื่นชมในความพยายามสวยและเก่งมากจริงๆ